สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับรหัสพนักงานครับศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สาม แปด แปดนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่กำลังสนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านบนได้เลยนะครับ วันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น XLS นะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้นะครับบอยมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติม จะดูหล่อดูเท่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมนะครับ เริ่มจากด้านบนนะครับ ตรงสกู๊ปนะครับ ตรงฝากระโปรงเนี่ยติดสกู๊ปนะครับทรงฟิตนะอันนี้มีขนาดใหญ่นะครับทำสีเดียวตัวรถนะครับ พร้อมกับตัดเป็นสีดำด้านแล้วก็จะมีแถบด้านข้างเป็นสีแดง พร้อมกับรูปม้านะครับ เป็นตัวโลโก้นะ ถัดลงมาเนี่ยจะเป็นตัวอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger ทำสีแดงเหมือนกันนะครับคันนี้ก็จะเน้นทำสีดำตัดสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวของกระจังหน้าเนี่ยเราเลือกใช้เป็นกระจังหน้า King Series นะ ก็จะมีอักษร เอฟ โอ ดี นะครับ สีดำตัดขอบสีแดงแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับ ไฟ แอล อี ดี เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาสีขาวหรือสีเหลืองแบบนี้นะครับ ความพิเศษของกระจังหน้าเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีในส่วนของไฟด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ให้นะครับ ตัวรถเองก็ยังใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของกันชนกันครับกันชนคันนี้นะครับก็ทำการเปลี่ยนกันชนใหม่นะครับ เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Outlander นะครับ จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับหูลากสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ตัวกันชนหน้าเนี่ยต้องบอกว่า อาจจะติดในส่วนของกันแข้งข้างล่างด้วยนะของ Outlander นะครับ สีแดงแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราลุยเนี่ยจะ เกิดการกระทบกระแทกเนี่ยตัวการแข้งเนี่ยก็จะ รับ ในส่วนของ สิ่งที่เราโดนอยู่ด้านล่างนะครับ เรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับ คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อจะเป็นคิ้วล้อขนาด หกนิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับตัวนี้ก็จะรับกับในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ แล้วก็ ตัวล้อนะครับคันนี้ก็ทำการเปลี่ยนล้อแม็ก ใหม่นะครับล้อแม็กเป็นของ Oasis นะครับลายดาวนะ พร้อมกับเปลี่ยนยางเป็นยาง Rizanti นะครับซีรีส์อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็นยาง all terrain นะครับคันนี้ก็มีการจัดทรงนะครับ ยก สอง นิ้วนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนลูกหมากกับเบรกเอ่อปีกนกด้วยนะครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ความพิเศษของคันนี้ก็ยังมีเพิ่มเติมก็คือในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของราวหลังคานะครับที่ตั้งเพิ่มนะครับ เพิ่มความเป็นออฟโรดให้กับเรานะครับ สติกเกอร์กราฟิกนะครับตอนนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ สติกเกอร์บอกว่า มีลายมากกว่า ห้าสิบ แบบนะครับ หรือว่าจะออกแบบเองก็ได้นะครับ เราสามารถตัดตามที่ลูกค้าแจ้งได้เลยนะครับ ตรงมือเปิดนะครับ ใส่ในส่วนของเบ้ากระมือเปิดเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ และที่พิเศษครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของบันไดข้างนะครับ บันไดข้างเนี่ยเป็นบันไดข้างเหล็กนะครับของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับ ความพิเศษของเขาคือจะมีไฟนะครับ อย่างที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราขึ้นลงนะครับ ก็จะมีความสว่างนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องของการเหยียบผิดพลาดนะ ด้านท้ายนะครับคันนี้มีการตกแต่งในส่วนของ roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ เป็นทรงปืนนะครับ ตัว roll bar เหล็กความพิเศษของเขาตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าจะมีไฟหรี่ไฟเบรกแล้วก็ไฟถอยที่อยู่ด้านบนนะครับ อ่า ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายคันนี้ทำการเปลี่ยนใหม่เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นปิดฝาท้ายนะครับ คันนี้ก็ทำเป็นสีดำนะครับ สีดำด้านนะ ตัวอักษร เอฟ โอ ดี ทำสีดำตัดสีแดงนะครับ แล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ เป็นสีแดง และที่พิเศษของเขาเนี่ยคือกันชนท้ายเนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ บอยเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นการใช้กันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander ตัวนี้ก็จะมีไฟถอย อ่ามีหูลากนะครับ แล้วก็มีตุ้มบอลไว้สำหรับลากเรือด้วยนะพวกนี้นะนะครับ ก็ต้องบอกว่า ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยากแต่งแบบเท่ๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับบอยได้ เดี๋ยวบอยย้ำเบอร์อีกทีนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปนะครับ วันไหนที่บอยมีคลิปหรือรถสวยๆเดี๋ยวบอยก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ